มานับเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยกันเถอะหนึ่งสองสามสี่ 6 chết 8 9 save สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30

46 47 48 49 50

61 62 63 64 65 66 67 68 69 70

76 77 78 79 80 แปดสิบเอ็ดแปดสิบสองสิบสามสิบสี่แปสิบห้า 86 87 88 89 9 0 91 92 93 94 95 เก้าสิบหกเก้าสเจ็ดเกสิบดสิหนึ่งร้อย โอ้โหทุกคนเก่งมากๆเลยครับสำหรับการนับเลข1ถึง100ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปพลชาแนลด้วยนะครับ